ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะผม วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเล่นของเล่นเรียงเลขนะผมอืมโอเคมาเริ่มกันเลยนะผม ก็สังเกตดูนะครับว่าในของเล่นเนี่ยคือมันจะมีช่องว่างอยู่ ซึ่ง ตรงนี้คือเราสามารถที่จะเอาตัวเลขตัวไหนก็ได้มาแบบ มาเอ่อเนี่ย ก็คือเอามาใส่แทนกันก็ได้นะผม เนี่ย เราสามารถขยับไป แบบนี้ได้นะครับผม แต่ปัญหาก็คือ ทีนี้ปัญหาก็คือแบบว่าตัวเลขที่เราต้องการที่จะเรียงเนี่ยนะผมมันอยู่ตรงนี้ แต่นอกนั้นประเด็นก็คือมันตันหมด นะครับผมตันหมดเลยแต่ทีนี้เราจะทำไง เราก็ต้องทำให้มันโล่งหรือว่าให้ทำให้มันมีทางทางออกเอ้ทางออกของมันนะครับผม ก็ผมจะทำแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ เห็นไหม ผมได้มาแล้ว แล้วก็ ทีนี้เลขสามผมอยู่ตรงนี้ เราจะทำไงกันดี เราจะต้อง ไปทางนี้ แล้วก็ปุ๊บ นี่ นี่นี่อ่า ก็ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าพี่เอ่อก็ตรงนี้มันมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอเลขสี่ คือผมตั้งใจที่จะทำแบบให้มันเป็นแบบนั้นนะผม <laughs> ก็คือ อ่าคือ ในหลายๆการเออคือในการเล่นของไอ้เจ้าของเล่นเลี้ยงเอไอ้เจ้าของเล่นเลี้ยงเลขเนี่ยนะครับผมก็คือ มันจะมีปัญหาแบบ อย่างตัวเลขเนี่ย สมมติว่าเลขสี่อยู่เงี้ยแล้วก็มีเลขนี้มาขวาง ทีนี้เราต้องทำไง เราต้องเอ่อ เนี่ยต้องทำให้ตรงช่องตรงนี้มันว่างนะครับผม ปกติเราต้องจับตรงนี้ไว้แล้วก็ทำให้ช่องตรงนี้มันว่างนะครับผม แต่อันนี้มันว่างอยู่แล้วไง ก็เราต้องทำอย่างนี้ แล้วก็ไปอย่างนี้ แล้วก็ ปุ๊บปุ๊บ เอ่อ ติด <laughs> ติดเออปุ๊บแล้วก็ปุ๊บปุ๊บนี่ได้แล้ว โอเคผมเดี๋ยวเรา ผมเดี๋ยวผมเรียงให้หมดเลยแล้วกันนะผม ปุ๊บ <laughs> ตัวเลขจะร่วงสิ ปึ๊บ อ่าเฮ้ยจึ๊บปึ๊บอย่าร่วง โอ้ โอ้เลขเจ็ดอยู่ทางนี้ ทำไงกันดี เออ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  โอ้ติดแปด อ๋อเลขแปดอ๋อ เราอย่าโลภมากครับ เอ๊ะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยติด <laughs> ติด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  มึบ อืม เจ็ดแปด ไปทางนั้น อ่า อ่า เออไม่ได้ตรงนี้มันแต่มันจะร่วง ติด <laughs> มันติดแล้วมันชอบร่วงครับผม <laughs> โอเคหกเจ็ดแปดเก้าปุ๊บเดี๋ยวนะปุ๊บ โอ้อย่าร่วง หกเจ็ดแปดเก้า โอเค ปึ๊บผมต้องหาเลขมามากันไว้ก่อนนะผม เก้า เลขสิบช่างมันนะผมเดี๋ยวเราค่อยมาเรียงใหม่นะผม โอเคสิบสิบเอ็ด สิบสองละอืม เออปึ๊บ อ่า อ่า <laughs> ตัวเลขมันชอบไหลครับผมโอเค ก็สิบสองสิบสาม โอเค โอเคทีนี้ก็มาถึงปัญหาสุดท้ายของเราแล้วนะครับผมก็คือ ไอ้ตรงตัวเลขสิบห้าเนี่ยกับสิบสามสิบสี่เนี่ย คือมันไม่เรียงกัน ทีนี้เราต้องทำไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา ทำแบบนี้ <laughs> ตัวเลขแกร่วงเอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าโอเค ทีนี้ก็ให้เราทำการไปทางนี้ แล้วก็ปึ๊บนี่ อ่า นี่ได้แล้วนะผม ก็คือให้เราทำการเอาเลขเก้า กับเลขสิบแล้วก็สิบเอ็ดสิบสองเนี่ยมาวางแอมารวมๆกันอยู่ตรงแถวๆนี้ นะผมแล้วก็ให้ตรงฝั่งเนี่ยมันหมุน กลับข้างกันไปนะผมอืม แล้วก็ทีนี้เราก็กลับมาปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ปึ๊บโอ้ยอย่าล่วงเออปึ๊บนี่ อ่าเห็นไหมได้แล้วโอเคนะผม ได้แล้วเรียงครบหมดเลย เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า เออ โอเคนะผมก็ สำหรับวันนี้ก็ คลิปของเราก็จะมีประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าหากใครชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ ซับสไครบ์ให้กับผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวแล้วขอสวัสดีครับ